รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดพิธี ตลาดประมงปลอดภัย GAP เพื่อเกษตรกรไทยปลอดภัยถึงผู้บริโภค ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาการตลาดสินค้าประมงปลอดภัย ณ ตลาดไท อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีนายมีศักดิ์ ภักดีคง อธิบดีกรมประมง นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนายวัฒศักดิ์ เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน นายประดิษฐ์ พัฒน์ประสิทธิ์ ประธานกรรมการบริษัท เอ็กโกร เอ็กชแนนจ์ จำกัด และนายโชคชัย คนศรีชัย กรรมการผู้จัดการตลาดไท ให้การต้อนรับ ซึ่งกรมประมงได้ร่วมกับตลาดไทในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้มีแหล่งจำหน่ายผลผลิต อาทิ กุ้งก้ามกราม กุ้งขาวแวนนาไม และปลากระพงขาวเป็นต้น โดยจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำในรูปแบบค้าส่งโดยมีเกษตรกรเข้าร่วมขายกว่า ยี่สิบ กลุ่ม สัตว์น้ำกว่า ห้า ตัน พร้อมผลักดันให้เป็นศูนย์กลางสินค้าสัตว์น้ำแห่งใหม่ เพื่อกระจายสู่ผู้บริโภคทั่วประเทศต่อไปในอนาคต ทั้งนี้ อธิบดีกรมประมงเปิดเผยอีกว่า กรมประมงทราบถึงปัญหาและผลกระทบดังกล่าวที่เกิดขึ้น โดยที่ผ่านมาได้มีการเร่งระบายสินค้าสัตว์น้ำ โดยเฉพาะกุ้งทะเลและกุ้งก้ามกรามออกสู่ตลาดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรโดยเร็วที่สุด เช่น การเปิดพื้นที่ให้กรมประมงให้เกษตรกรเข้ามาขายกุ้ง และในส่วนของภูมิภาคได้ให้สำนักงานประมงจังหวัดทั่วประเทศเปิดให้เกษตรกรเข้ามาขายกุ้งโดยตรงแก่ผู้บริโภค ซึ่งขณะนี้สามารถระบายผลผลิตช่วยเหลือเกษตรกรไปได้ถึง สองแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม มูลค่ารวมกว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการขอความร่วมมือห้องเย็นโรงงานแปรรูปในการซื้อกุ้ง และประสานความร่วมมือไปยังทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือประชาสัมพันธ์ สร้างความมั่นใจในการบริโภคกุ้งและสินค้าสัตว์น้ำ และช่วยเหลือเป็นแหล่งจำหน่ายกุ้งอีกด้วยสำหรับการเปิดพื้นที่ส่วนหนึ่งของตลาดไทให้เป็นโซนจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำปลอดภัย โดยจัดสรรพื้นที่กว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สำหรับรองรับเกษตรกรและผู้ซื้อ มีการปรับโครงสร้าง และเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นไปตามมาตรฐานของกรมประมง พร้อมมีระบบจัดการจำหน่าย เป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เข้มงวด มีระบบ คิว อาร์ Code ที่ใช้ตรวจสอบย้อนกลับไปยังแหล่งที่มาของสินค้า รวมไปถึงมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที คือเว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สแกนไทยชนะ ก่อนเข้าตลาด เพื่อสุขอนามัยที่ดี ทั้งนี้ตลาดไทยังยินดีเปิดให้บริการแก่เกษตรกร นำสินค้ามาจำหน่ายฟรีเป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเข้ามาซื้อสินค้าสัตว์น้ำ ตลาดประมงปลอดภัย GAP ตลาดจะเริ่มจำหน่ายสินค้าตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกา ไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็วันนี้กระทรวงเกษตร ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ ได้มีการประสานกับทางตลาดไทนะฮะในการที่จะขอให้เปิดพื้นที่จำหน่ายสัตว์น้ำให้กับเกษตรกรซึ่งเกษตรกรจะมาจำหน่ายโดยตรงนะครับแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยทางตลาดไท ก็จะเปิดพื้นที่ให้ เกษตรกรเนี่ยมาจำหน่ายฟรีเนี่ยสามเดือนนะครับซึ่งผมเชื่อว่านี่จะเป็นจุดหนึ่งที่ที่จะเป็นจุดกระจายสินค้าสัตว์น้ำนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะรับประกันมาตรฐานและก็ความปลอดภัยของสินค้าสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับที่ออกจากตรงนี้เนี่ยว่าไม่มีการปนเปื้อนหรือไม่มีการแพร่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและผมเชื่อมั่นนะครับว่า ถ้าพี่น้องประชาชนผู้บริโภคเนี่ยทราบนะก็จะมาอุดหนุนสินค้าตรงนี้เนี่ย กันมากนะครับแล้วก็ตลาดไทก็เป็นสินค้าตลาดขายส่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เฉพาะในผู้บริโภคในปทุมธานีอย่างเดียวมันจะกระจายไปทั่วประเทศนะแล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับ ให้กับผู้บริโภคนะครับว่าสินค้าเกษตรทุกชนิดที่เรากระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการเนี่ยเป็นสินค้าที่ปลอดภัยครับ